และวันนี้ทำหน้าที่ช่างจำเป็น ถอดล้อรถให้เส <laughs> ยางรั่วโดนไปสองสามแผล ครับถอดใส่รถกระบะ ฟอร์ดไปเปลี่ยน ให้ไปปะที่ร้านอู่ซ่อมปะยางแล้วก็ เอากลับมาประกอบให้เสคืน ครับวันนี้ร้อนมากๆเลย ครับ
เจอไปไอ้หยาเลย
ประมาณประมาณสามแผลใช่ไหม
เดี๋ยวยังยังไม่รู้ว่ามันทะลุกี่แผล
อ๋อโอเคโอเค
เดี๋ยวงัดแล้ว เห็นข้างในแล้วรู้ว่ามันรั่ว
ถอดออกแล้วก็ปะเลย
สองนะ
เผื่อไปเลยดีกว่า
หนึ่งสอง
สามไหม เนี่ยเหมือนเหมือนเหมือนเห็นรอยตะปูอยู่เมื่อกี้นี่
เดี๋ยวนี้ใจง่ายเพราะอะไรวะเพราะว่าใจง่ายเพราะว่าโดนโดนโดนไม่วาง วางยา เออถ้าไม่ได้ครูพามเนี่ยแย่ เออไม่ชีไม่ไม่ได้หน่วยซิลเนี่ยแย่ เราเล็กๆน้อยๆเลยเรื่องใหญ่เลย นี่ เราไม่เป็นเนี่ย แต่ยางมันน่าจะหมดอายุ
ใช่ครับ
เดี๋ยวฉันเปลี่ยน
แล้วมันนั่งไม่ถนัดเลยเดี๋ยวต้องนั่งเหรอ ไม่ถนัด
เพราะอะไรวะครูบา คือยางเส้นนี้มันหลายปีแล้ว
น่าจะพอดีอายุมันเลย
อืมเออมันมันน่าจะพอดีอายุมัน
เออ โอ้ย
นี่ครับเป็น เขาเรียกเป็น
ต้องทำได้ทุกอย่าง
อืม
แม็กไกเวอร์
เป็นทุกอย่าง
แม็กไกเวอร์แม็กไกเวอร์
ผู้พามขันออกยังไงผมยังไม่จำไม่ได้
โอ้มัน
ย้ายมันปีนเกลียวก็
มันถอดยากมากนะเพราะว่ามันไม่เคยถอด
อืมไม่ใช่ใช่ใช่
การทำ สำนักสงฆ์ด้วยกัน
ครับครับ
เราช่วยคนไว้แหละครูพามอายุเราไม่ถึงร้อยปีหรอก
ทำบุญทำบุญ ผมก็เอาเงินโกงมาช่วยคนด้วยแล้วก็ทำบุญด้วยแล้วก็ผมก็จะได้สบายตอนแก่นี่แหละ แล้วพี่น้องผมรอผมหวังกับผมหมดนะนี่
นะ
แล้วพี่น้องผมอ่ะ
โอ้ดูดิของผม แม่งลอยเพิ่งจะดูนะเพิ่งจะเห็นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาล้อลงเลยค่อยๆ
ไม่เป็นจริงๆไม่ใช่ ดัดจริตหรอกเพราะเราไม่เคยทำพวก
ไม่ได้ทำพวกนี้เลยก็เลิกงานกัน ผมก็พอได้ทุกเรื่องทุกราว
โอ้ครูพามก็ดูสิในพลคนไหนก็จะมาขี่รถอย่างนี้
ก็ใช่ก็ใช่ ก็ต้องบอกไงนายพลถ้าไม่ดีจริงไม่ขี่รถวันนี้ผมว่า <laughs> ถ้าขี่รถนี้แสดงว่าดีจริงผม ผมพูดอย่างนี้ ผมพูดอาจารย์นะ นายพลถ้าถ้าไม่ดีจริงอาจารย์เขาจะไม่ขับรถแบบนี้ผมอาจารย์บอกที่แม่นบอกแม่นผมบอก
ไว้เขาไม่มา
เขานั่งเบนเหรอผมว่า
อย่าว่าแต่เบนเลยครูพาม
แม่นอยู่ค่ะ
ผมพาเขาไปหาหมอตั้งไอ้ คือรถคันนี้มันเป็นคู่ชีวิต ที่แบบว่า
โอ้ ก็เหมือนกับว่าทิ้งไม่ได้หรอก
ไว้ไม่ให้มีเป็นแสนล้านก็ขับคันนี้นะจะบอกให้
มัน มันมีตำนานมันบอก
<laughs> เออมันยิ่ง
มันจะรักบางสิ่งบางอย่าง
ใช่
เข้าใจอยู่ครับ
แล้วยิ่งกว่าครูพันฝึกฝึกเห็นไหมเพื่อนร่วมรุ่นกันน่ะ
นั่นแหละ
เออ
เข้าใจอยู่
แต่รุ่นผมไม่รู้นะผิดถูกไม่รู้เพื่อนกูถูกเสมอ
<laughs> ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
<laughs>
<laughs> ก็เป็นอย่างนั้นแหละ
เออ เออ หมด
โอเคครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อยครับ
ก็รู้ว่ายางมันมันมันเสื่อมสภาพ
เออ หมดแล้วหมดแล้ว โอเค